เลิกคิดวัฒนธรรมว่ากูต้องแข่งกันโกย
อืมอืม
เลิกคิดวัฒนธรรมว่ากูต้องได้ first class กูต้องได้เบี้ยเลี้ยงกูต้องได้เบนซ์ได้เดมเลอร์แล้วประชาชนต้องจ่ายให้พวกกู
อืม
เลิกคิดวัฒนธรรมว่าตัวเองประชาชนเป็นเหมือนกับคนที่ต้องเลี้ยงดูคุณจนตายไปข้างหนึ่งครับ
อืม
ปัญหาของประเทศวันนี้โดยเฉพาะยิ่งหลังรัฐประหารคือเรา groom เราปล่อยให้คนแบบนี้เติบโตตั้งแต่หลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะครับจนถึงตอนนี้ปีหกแปดสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเวลามากพอที่คนมันก็จะวนเวียนกันไปอยู่กกตสตงไปอยู่องค์กรอิสระต่างๆแล้วคิดว่าเรื่องพวกนี้คือเรื่องปกติมันเป็นปัญหาของการไม่รับผิดชอบกับประชาชนปัญหาของการล้างผลาญเงินประชาชนแล้วก็คิดว่าทุกคนเนี่ยต้องแข่งกันล้างผลาญเงินประชาชนผมคิดว่ามันมีคำหนึ่งที่คนแบบนี้ชอบพูดคือกินฟรีมีเกียรติกินฟรีมีเกียรติได้อะไรฟรีจากประชาชนนี่คือการแสดงถึงความมีเกียรติซึ่งไม่ใช่
ครับ อืมอืม ครับ อืม
นะครับยิ่งคุณอยู่ในตำแหน่งที่ที่ที่ใหญ่มากเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะครับยิ่งคุณอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่เท่าไหร่คุณประหยัดเงินประชาชนเนี่ยมันยิ่งดีเท่านั้นนะครับถ้ารัฐบาลไม่เป็นเจ้าภาพเนี่ยประชาชนก็ได้แค่บนผมว่าสิ่งที่เรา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 สิ้นหวังนะครับแล้วเราหดหู่คือรัฐบาลซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่ประชาชนเป็นคนเลือกได้มากที่สุดแล้วเนี่ยนะครับรัฐบาลไม่ทำอะไรกับเรื่องพวกนี้
ครับ
รัฐบาลไม่แตะกองทัพรัฐบาลไม่ทำเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเร็วอย่างที่ประชาชนคิดว่าควรจะทำแล้วรัฐบาลก็จะอ้างแต่ว่ามันทำไม่ได้ต้องเข้าใจว่าทำไมทำนั่นทำนี้จ้ะประเทศนี้ปัญหาที่มีมากอย่างหนึ่งนะครับสิบกว่าปีจากปีห้าเจ็ดจนถึงหกแปดเปลี่ยนรัฐบาลไปยังไงก็ตามก็คือหนึ่งนะครับรัฐบาลเรียกร้องจากประชาชนว่าประชาชนต้องเข้าใจรัฐบาล
อืม
ทั้งที่จริงๆเนี่ยนะครับรัฐบาลต้องเข้าใจประชาชนอันที่สองคือวันนี้ประชาชนก้าวหน้าแต่รัฐบาลล้าหลัง
อืม
ความคาดหวังของประชาชนคืออยากเห็นประเทศเปิดเผยโปร่งใสมี accountability รัฐบาลไปไม่ทันความคาดหวังของประชาชน
ครับ อืม